สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับติวเข้ม by ครูอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับวันนี้เช่นเดิมค่ะ ครูยังค้างข้อสอบของการเตรียมเข้าป หนึ่ง ในวิชาภาษาไทยไว้ วันนี้เราจะมาทำข้อสอบวิชาภาษาไทยกันนะคะสำหรับข้อสอบนะคะ เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกที่สุดเพียงคำตอบเดียวเท่านั้นนะคะ เรามาดูข้อสอบข้อแรกเลยค่ะข้อแรกคำใดไม่คล้องจองกับคำว่าขาด กอไก่ บาท ขอไข่ ขาม คอควาย หาดค่ะ ข้อที่สอง คำใดคล้องจองกับคำว่าร้องรำ กอไก่ ไพเราะ ขอไข่ รวมกัน คอควาย ทำเพลงค่ะ ข้อที่สาม คำใดมีพยัญชนะต้นเป็นต่อเต่านะคะ กอไก่ตุ๊กตา ขอไข่สายฝน คอควายเพลงค่ะ ข้อที่สี่ คำใดมีพยัญชนะต้นเป็นวอแหวน กอไก่ แหวน ขอไข่ โจ๊กไก่ คอควาย ต้นไม้ค่ะ ข้อที่ห้า ข้อใดเป็นคำที่ใช้สระอะทั้งสองคำนะคะ กอไก่ พระ รูป ขอไข่ มะระ สมุด คอควาย กระจก ชนะ ข้อที่หก ข้อใดเป็นคำที่ใช้สระไอทั้งสองคำ กอไก่ รถไฟ ไปไหน ขอไข่ ลำไย มองหา คอควาย สนาม ไทย ข้อที่เจ็ด คำใดสะกดด้วยแม่กลทั้งสองคำ กอไก่ คน ฝน ขอไข่ ทน นม คอควาย ตก ขน ข้อที่แปด คำใดสะกดด้วยแม่กลมทั้งสองคำ กอไก่ ลม ปะปน ขอไข่ ชม ดม คอควาย พรม กด ข้อที่เก้า คู่ใดเป็นคำพ้องเสียงทั้งสองคำ กอไก่ การ การ ขอไข่ ฟ้า ฝ้า คอควาย ดูงู ปูนา ข้อที่สิบ คู่ใดเป็นคำพ้องเสียงทั้งสองคำ กอไก่ หญ้า ป่า ขอไข่ แคบ แถบ คอควาย หน้า หน้า ข้อที่สิบเอ็ด คำคู่ใดมีความหมายตรงข้ามกัน กอไก่ เชื่องช้า ขอไข่ ถูกแพง คอควาย ยืดเหยียด ข้อสิบสอง คำคู่ใดมีความหมายตรงข้ามกัน กอไก่ หวานขม ขอไข่ ลดเลี้ยว คอควาย ยากเย็นค่ะ สิบสาม คำใดมีสองพยางค์ กอไก่ ผักบุ้ง ขอไข่ ถูก คอควาย เหยียดค่ะ สิบสี่ คำใดเป็นคำควบกล้ำ กอไก่ โจร ขอไข่ กล้วย คอควาย ปานค่ะ สิบห้า แก้วกินกล้วย กลัวท้องอืด มีคำควบกล้ำกี่คำ กอไก่หนึ่งคำ ขอไข่สองคำ คอควายสามคำค่ะ สิบหก จงสะกดคำต่อไปนี้ เด็กๆดูจากหน้าจอนะคะ แล้วดูตัวเลือกค่ะ ว่าข้อไหนที่สะกดถูกต้อง กอไก่ คุณยาย ขอไข่ คุณนาย คอควาย คุณทรายค่ะ สิบเจ็ด จงสะกดคำต่อไปนี้เช่นเดียวกันค่ะ กอไก่ โต๊ะครู ขอไข่ โต๊ะคุณ คอควาย โต๊ะคอนค่ะ สิบแปด ให้กากบาทภาพที่ออกเสียงไม่ตรงกับพยัญชนะนะคะ ดูรูปภาพกับพยัญชนะหน้ารูปค่ะ ตัวไหนที่ออกเสียงไม่ตรงให้เด็กๆเลือกได้เลยค่ะ สิบเก้า โยงเส้นความสัมพันธ์ของภาพ คำและสระนะคะ เด็กๆดูรูปภาพและคำในบรรทัดที่สอง แล้วดูค่ะว่าคำคำนั้นใช้สระอะไร โยงให้สอดคล้องกันนะคะ ยี่สิบ โยงเส้นสัมพันธ์ของภาพ คำและสระเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ ยี่สิบเอ็ด เลือกคำตอบที่ทำให้เป็นประโยคสมบูรณ์ พระอาทิตย์ขึ้นทาง จุดจุดจุดตะวันออก กอไก่ทิศ ขอไข่ทิศ คอควายทิศ ให้เด็กๆดูค่ะว่าคำไหนที่สะกดถูกต้องนะคะ ยี่สิบสอง เลือกคำตอบที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์เช่นเดียวกัน ชั้นป สอง เรียนพละวัน จุดจุดจุดกอไก่พุธ ขอไข่พุธ คอควายพุธค่ะ ยี่สิบสาม เลือกคำตอบที่ทำให้ประโยคสมบูรณ์ แก้วช่วยทำครัว แม่เตือนให้ระวังมีด จุดจุดจุด กอไก่บาท ขอไข่บาท คอควายบาท ยี่สิบสี่ ลักษณะนามของสิ่งใด เรียกเป็นดอก ดูตัวเลือกแล้วตอบคำถามนะคะเด็กๆ ยี่สิบห้า ลักษณะนามสิ่งใด ต่างจากพวก เด็กๆดูช้อยทั้งหมดสามรายการนะคะ แล้วตัวไหนที่มีลักษณะนามไม่เหมือนคนอื่นให้กากบาทค่ะ ยี่สิบหก จงประสมคำต่อไปนี้ ดูรูปภาพและสะกดทีละตัวนะคะ กอไก่กังหัน ขอไข่กะหัง คอควายกงหัน ยี่สิบเจ็ด จงประสมคำต่อไปนี้เช่นเดียวกัน กอไก่มะแม่ ขอไข่มังคุด คอควายมักง่ายค่ะ ยี่สิบแปด คำใดเขียนผิด กอไก่ปืนใหญ่ ขอไข่ไข่ไก่ คอควายทำไม ดูตัวสะกดและสระให้ดีนะคะ ยี่สิบเก้า คำใดเขียนถูก กอไก่ของใช้ ขอไข่น้ำใจ คอควายหลงไหลค่ะ และคำถามข้อสุดท้ายค่ะ เมื่อพบผู้จุดๆๆเด็กๆควรทำความเคารพ กอไก่ใหญ่ ขอไข่ใหญ่ คอควายใหญ่ ข้อนี้ให้ดูสระและพยัญชนะให้ดีๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ข้อสอบเตรียมเข้าป หนึ่ง วิชาภาษาไทยทั้งหมด สามสิบ ข้อค่ะ เราทำเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเด็กๆจดคำตอบไว้นะคะ และทวนข้อสอบอีกครั้งหนึ่ง หลังจากนั้นเราไปดูเฉลยในวิดีโอหน้านะคะ สำหรับวันนี้ติวเข้ม by ครูลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ